สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยอยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะครับผมชาวนิตโรหิตจันทร์ชาวครับ
สวัสดีค่ะ ท้าลองท้ารวย และเจนนี่เกสรราชรองเมืองค่ะ
เจนนี่ครับถ้าเกิดพูดถึงความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเราเจนนี่นึกถึงอะไร
อืม ก็ผลไม้ไง
ถูกต้องไหม
มีให้กินตลอดทุกฤดูกาล
ใช่ครับผมทุกฤดูกาลมีผลไม้ให้ทานตลอดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดของอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องรอฤดูหนึ่งถึงจะมีถูกไหม
อืม ถูกต้อง
อย่างทุเรียนต้องรอหน้าร้อน
หน้าร้อน
สตรอเบอรี่ต้องรอหน้าหนาวแต่จะทำยังไงล่ะที่จะได้กินผลไม้ได้คุณประโยชน์ของเหล่านั้นตลอดทั้งปียากไหม
อืม อืม ยากสิ
วันนี้แหละครับเราจะมานำเสนอประโยชน์จากผลไม้2ชนิดแต่มาอยู่ในขวดเดียว
เป็นเครื่องดื่มเหรอ
ใช่ครับผม
ดื่มเพื่อสุขภาพ
ดื่มเพื่อสุขภาพและจะบอกว่าถ้าเกิดบอกชื่อผลไม้นี้ไปนะหนึ่งอย่างรู้จักดีอยู่แล้วอีกหนึ่งอย่างเนี่ยเป็นชื่อแปลกมาก
อ่า อ่า
แต่ว่าประโยชน์เนี่ยดีทั้งคู่อุดมทั้งคู่จะเป็นอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันได้เลยครับ
ผลไม้ที่เราไม่รู้จักมันอะไรอ่ะ
ไม่รู้จักจริงๆแน่นอนเชื่อได้เลย
หรอและอีกอันนึงคืออะไร
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการท้าลองท้ารวยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดพูดถึงความมั่งคั่งความร่ำรวยของความอุดมสมบูรณ์ของผลไม้เมืองร้อนอย่างเมืองไทยเรานะครับมีหลายอย่างมากมายครับผมทุกฤดูกาลเราสามารถมีอะไรทานได้ตลอดเวลานะฮะแต่การที่จะทำให้สิ่งที่มีค่าสิ่งที่มีประโยชน์นั้นสามารถทานได้ตลอดทั้งปีนั้นหายากเหลือเกินเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผลไม้ประจำฤดูกาลนะครับซึ่งเราก็ต้องการคุณค่าเหล่านั้นตลอดทั้งปีเพราะมันดีกับสุขภาพเราวันนี้ครับผมเป็นวันที่เราจะมาพูดคุยถึงผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านครับผมท่านแรกคือคุณสหรัฐบุญชูหรือว่าคุณไผ่นะครับเจ้าของ Society Shop และผู้นำเข้านะครับและท่านที่2ครับผมศาสตราจารย์ดร.พิษสุภผลนะครับหรือว่าดร.โจนะครับท่านเป็นเจ้าของงานวิจัยและอาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับสวัสดีทั้งสองท่านครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือดร.โจแล้วก็พี่ไผ่
อืม
ครับ
นะครับ
พี่
ใช่ครับ
ผม
ไผ่ค่ะ
เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าผลไม้เมืองไทยมันเยอะมาก tropical fruit
ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะมันมีทุกอย่างดีหมดเลยฝรั่งเนี่ยเห็นแล้ว
ใช่ค่ะ
Amazing มากว่าโอ้โหเมืองไทยมัน
อืม
rich ขนาดนี้
ครับ
มีกินตลอดทั้งปี
ถูกต้อง
ครับ
ถูกไหมฮะ
อร่อยด้วย
ใช่แต่ถามว่าของอย่างหนึ่งจะ
<laughs> ใช่ ครับ
อืม
กินได้ทั้งปีมันไม่ได้
ใช่
ถูก
มันมีหน้ามะม่วง
มันเป็น
มัน
ครับ
ฤดูกาลของเขา
มีหน้าทุเรียนหน้ามังคุด
อืม
ครับ
ถ้าจะเกิดจะกินต่อทั้งปีมันแพงด้วย
ถูกต้องครับ
ใช
วันนี้อาจารย์มานำเสนอเป็นมังคุดเป็น
่
ครับ
เมืองไทยมันคืออะไรครับ
มังคุดเนี่ยคือของเราเป็นมีความพิเศษตรงที่ว่าเราเอาตัว
ครับ
เปลือกนะฮะ
ครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วผลไม้มังคุดเนี่ยถ้าเกิดเรามาทั้งลูกเนี่ย
ครับ
ส่วนที่มีประโยชน์ในเชิงโภชนาศาสตร์แล้วก็ในเชิงทางยาเนี่ยจะ
ครับ
ค่ะ
มีมากที่สุดอยู่ที่เปลือก
ครับ
รองลงมาเนี่ยก็คือเป็นเวลาเราบีบมาเนี่ยบางครั้งจะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
เห็นเป็นเยื่อเหลืองๆเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
อยู่ระหว่างเปลือกกับตัวเนื้อ
ครับ
ค่ะ
นะเยื่อตรงนั้นถ้าเกิดเราทานปุ๊บเนี่ยเราชิมรู้สึกเฝื่อนๆ
มัน
ครับ
นั่นคือสารสำคัญมากๆเลยนะ
ฝาดมัน อร่อย
นั่นคือเขาเรียกว่าสารแซนโทนนะค
อืม
<laughs>
รับ
อืม
อ๋อ
แล้วรองลงมาอีกก็จะเป็นส่วนที่อยู่ในเนื้อเม็ด
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็น้อยที่สุดเลยแทบจะไม่มี
คือตรงที่เราอร่อย
ใช่ก็คือตรงที่เราทานประจำ
<chuckles> อา
ก็คือตรงเนื้อขาวๆนะครับ
อา
ตัวเนื้อขาวๆเนี่ยจะมีความหวานก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆโดยทาง
ๆครับผม อืม
พฤกษศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ไอตัวเนื้อขาวๆมันเป็นแค่อะไรเป็นคล้ายๆน้ำเลี้ยงให้กับตัวเมล็ดซึ่งเมล็ดจะต้องโตเป็นต้นต่อไปถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
อืม เป็นต้น ดังนั้นน่ะแก่นสำคัญมันคือเม็ดกับเปลือกของมัน
ครับ ถูกต้องครับเพราะตัวเปลือกจะเป็นตัวป้องกัน
อา
ไม่ให้เขาเรียก genetic matter หรือไอพันธุกรรมของไอตัวเม็ดเนี่ยมันถูกเปลี่ยนแปลงไปโดยแสงแดด
อา
อืม
งั้นตัวเปลือกจะเป็นตัวที่หุ้มไว้และปกป้องของที่อยู่ข้างในทั้งหมด
อืม อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตัวเปลือกจะมีสารที่คอยป้องกันสิ่งที่จะมาทำร้าย
ค่ะ
อืม
กับ ต้นใหม่ที่จะเกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติเขาเองที่เขาทำขึ้นมาทุกอย่าง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
ถูกไหมครับมาถึงวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตอีกนะอีกแนะนำอีกท่านหนึ่งคุณไผ่
ครับ ครับ
ใช่ครับ
นะฮะคุณไผ่วันนี้มาในฐานะที่เป็นผู้นำเข้า
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นนักธุรกิจของ
อืม
Joy and Coin อยู่แล้วด้วย
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นนักธุรกิจเป็นนักการตลาดอยู่แล้วครับ
เป็นของ เป็นนักการตลาดอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าคิดว่าทำยังไงถึงให้ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างเงี้ยที่คุณชาวแล้วก็ทางดรได้เกริ่นมาเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ให้สู่มือ
ค่ะ
ถึงเขาเรียกอะไรนะสู่มือผู้บริโภคได้ดีและได้เร็วที่สุด
อืม อืม
ซึ่งผมก็มองว่ามันไม่มีอะไรดีไปกว่าการตลาดแบบ word of mouth หรือว่าปากต่อปาก
อืม
ซึ่งมันเป็นการตลาดที่ทรงพลังที่สุดอยู่แล้ว
อืม ถูกต้องค่ะ
ครับ
ครับ
นะฮะซึ่งเนื่องจากว่าผมเองเนี่ยผมเป็นนักการตลาดทางด้านsingle level แล้วก็ multi level marketing อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่า ทำยังไงค้นหาวิธีการอะไรยังไง อย่างเงี้ยอย่างผมอาจจะลองถามน้องชาวนะฮะ
ครับ
ครับ
น้องชาวมองว่ามันคืออะไร
มันคือน้ำผลไม้ครับ
น้ำผลไม้แล้ว
อืม
<chuckles>
น้องเจนนี่นะฮะมองว่ามันคืออะไร
ก็น้ำผลไม้ค่ะมันก็น้ำผลไม้ใช่ไหม
ถูกไหมฮะ ถ้ามันวางอยู่ใน shelf ทั่วๆไปนะฮะ จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตมินิมาร์ทหรือไฮเปอร์มาร์ททั่วๆไปเนี่ยทุกคนมันก็จะมองว่ามันคือน้ำมังคุด
ค่ะ
แต่พอมันมาวางอยู่ใน
อืม
shelf ของ Joy and Coin ทั้งผู้บริโภคแล้วก็ทั้งนักธุรกิจ
ค่ะ
Joy and Coin เขาไม่ได้มองแค่นั้น แต่เขามองว่ามันคือ
อา
Freedom Life เขามองว่ามันคือบ้านคือรถยนต์
อ
เพราะว่าในขวดเนี้ยืมันมี PV ถูกไหมฮะ
ม ถูกต้อง
อา
แล้วหลัง
ค่ะ
อืม
จากที่มีการ
ๆในแง่มุมธุรกิจ
อืม
หลังจากที่มีการบริโภคแนะนำบอกต่อไปมันผันเปลี่ยนมาเป็นในเรื่องของคอมมิชชั่นแล้วก็รายได้ได้
ครับ
อ๋
ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ
คุณภาพสูงขนาดนี้ ผมมองว่ามันจะเสียประโยชน์มาก ถ้าเกิดว่าไปอยู่ผิดที่ผิดทาง
ถูกต้อง
อืม
โดยส่วนตัว
ค่ะ
อืม
ผมเองผมก็เลยพิจารณาและพิจารณา
อืม
Joy and Coin เป็นบริษัทแรก
อืม
ครับ
นะครับ เพราะว่าการที่ บริษัทอะไรก็ตามที่เปิดมามากกว่า 10 กว่าปีนะครับมีผู้บริโภคเนี่ย
ค่ะ
นักธุรกิจเนี่ยมากกว่าล้านคน
อืม
อืม
และมีสาขามากกว่า 30-40 แห่งทั้งในและต่างประเทศผมถือว่าบริษัทนั้นเนี่ยไม่ธรรมดาจริง
ค่ะ มั่นคงมาก
ครับ ใช่
ๆ
ทีนี้โอเคพิจารณา
อืม
Joy and Coin แล้วซึ่ง Joy and Coin ก็พิจารณาแล้วเช่นเดียวกันแต่ว่ากว่าจะพิจารณาได้อันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่
ค่ะ อืม มันเป็นกระบวนการขั้นตอน
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ผลิตภัณฑ์อะไรจะเข้ามาอยู่ใน Joy and Coin ก็ได้ทุกอย่างต้องอยู่ได้ด้วยคุณภาพ
ครับ
ถูกต้องไหมครับคุณผู้ชมดังนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกับดรว่าการที่จะอยู่ได้อย่างดีอย่างมั่นคงเนี่ยโดยที่เรามีฟันเฟืองที่ทั้งสองท่านเนี่ยเข้ามาเจอกันแล้วอาจารย์คิดว่ามันช่วยคนให้ชีวิตดีขึ้นได้ยังไงบ้างกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันมีสองอย่างด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ก็คง ครับผมคือจริงๆต้องขอเกริ่นในเกี่ยวกับส่วนผสมนะฮะเพราะว่าส่วนผสมเนี่ยเป็นตัวหลักสำคัญเลยในการที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพหรือเปล่านะฮะประเด็นแรกก็คือว่าตัวส่วนผสมที่เราใช้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปก็คือว่ามาจากตัวเปลือกมังคุดนะครับ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
โดยซึ่งถ้าเกิดเราไปซื้อน้ำมังคุดทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่ในท้องตลาดเลยจะเป็นน้ำที่เอาเนื้อมาทำเวลาเราเปิดมาปุ๊บจะข้นๆถูกไหมครับ
อืม
ครับ
อ๋อค่ะ
ทานไปก็บางท่านก็ชอบบางท่านก็ไม่ชอบ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมเรียนไปก็คือว่ามีงานวิจัย
ครับผม
เยอะประมาณ 2-3 paper ที่พูดถึง องค์ประกอบทางคุณภาพทางประสิทธิภาพของตัวในเชิงทางของการทางยาเนี่ย
ครับ อา
มันจะมีอยู่ในเปลือกมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทานน้ำเนื้อมันก็จะได้ความอร่อย
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าประโยชน์อาจจะไม่ได้มากนัก
อร่อยก็แค่อร่อย
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาพูดถึงในแง่ของการงานวิจัย
อืมประโยชน์น้อย
ครับ
นะครับมันมีคนที่เขาศึกษาไม่ใช่เฉพาะผมนะครับมีคนศึกษาทั่วโลกนะในการ
ค่ะ
ครับ
ที่จะเอาตัวเปลือกสารสกัดจากเปลือกเนี่ยมาใช้นะครับ
อืม
อืม
การสกัดจากเปลือกเนี่ยไม่ใช่ง่ายบางท่านบอกเฮ้ยอย่างนี้เราก็ทานเอาบางลูกหนึ่งก็เคี้ยวทั้งเปลือกเลย
ค่ะ โอ้
อืม
นะครับกว่า
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
จะได้สารสำคัญเนี่ยมันต้องมีการสกัด
อืม
อืม
คือในหนึ่งลูกเนี่ยจะมีสารสำคัญเนี่ยน้อยนิดเดียว
อืม
งั้นถ้าเกิดเราต้องการให้ได้สารสำคัญที่มันมีปริมาณมากพอที่จะ
อ๋อ
ยังประโยชน์ให้กับร่างกายเนี่ย
ค่ะ
มันต้องทานทีเป็นกิโล
ต้องใช้หลายลูกมาก
มันถูกต้องมันถึงจะได้ประโยชน์ถูกไหมฮะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่นั้นอย่างเช่นถ้าเกิดเราทานไปกิโลได้ก็จริง
ครับ
ค่ะ
ประสิทธิภาพในการย่อยเราก็จำกัด
อืมอืม
เรา
อืม
ใช่
ทานอาหารเข้าไปเนี่ยทานเป็นสมมติ1กิโล
น้ำย่อยเรา
อืม
ถามว่าย่อยจริงๆได้ถึงกิโลไหมไม่ถึงฮะ
อืม
ค่ะ
อืม
ที่เหลือกลายเป็นกากถูกไหมเพราะฉะนั้นเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะได้ส่วนผสมที่สำคัญส่วนสำคัญจริงๆเนี่ยมันปริมาณนิดเดียว
ใช่
น้อยมาก
ใช่
งั้นการที่เกิดเราจะช่วยร่างกายโดยการที่เราเอาเปลือกแทนที่จะกินทั้งลูกสดๆเรา
ค่ะ
อืม
ไปสกัดก่อนให้เป็นสารสกัด
อาครับ
แล้วจึงทานสารสกัดเข้าไปเนี่ยจะช่วยกว่าไหม
ครับ ใช่
อืมได้เยอะกว่า
เหมือนกับเราใช่ไหมเราช่วย
แน่นอนมันไม่ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไงอาจารย์
เราทาน ถูกต้อง
อืม
เหมือนกับเราทานผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปหลากหลายมันก็มีหลากหลายถ้าเกิดเราไปทานเป็นใบหรือมาทานสารสกัดจากใบมันก็จะได้ประโยชน์ต่างกันถูกไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
งั้นเราผมมาพูดถึงอธิบายวิธีการสกัดก่อน การเอามังคุดมาทั้งลูกเนี่ยมาสกัดนะเราต้องเอาเปลือกพอเราเอาเปลือกมาปุ๊บเนี่ยมันต้องมีกระบวนการบางท่านบอกของเหลือใช้เราทานแค่ตัวเนื้อไอ้ตัวเปลือกโยนทิ้ง
อืม
มันก็ได้ฟรีสิมันก็ถูกไม่ใช่นะครับมันต้องมีกระบวนการคัดเลือก
อืม
เปลือกผลไม้เนี่ยจะต้องเป็นผลไม้ที่มาจากไร่ที่เป็นออร์แกนิก
อ๋
อืม
เราต้องมั่นใจว่าไม่มีสารตกค้างอยู่ที่เปลือกอย่างเช่นเขาใช้ยาฆ่าแมลงหรือเปล่า
อ
ใช่มันก็อยู่
ใช่
ถ้าใช้ก็จบเลยถูกไหมฮะ
ที่ผิว
อ่าเพราะเรามาจากเปลือกหมดเลย
มันอยู่ที่ผิวตกค้างถูกไหมครับแต่เราต้องมั่นใจไปอีกว่าเราต้องคือสารสำคัญเนี่ยในเปลือกมันจะมีสารเยอะแยะนะมันสมมติเราสกัดจริงจะมีสารเป็นร้อยชนิด
ครับ ครับ
บางตัวก็มีประโยชน์
ครับ
บางตัวก็มีโทษ
อืมก็คือมีทั้งดีและโทษปนกันในเปลือกนั้น
ถูกต้องครับ ในส่วนที่เป็นตัวดีเนี่ยเราเรียกว่าสารกลุ่มแซนโทน
แซ
ค่ะ
นะ
นโทนโอเค
มันจะเป็นสารหลากหลายชนิดเลยนะครับมีหลักๆก็จะเป็นอัลฟาเบต้าแกมมาแมงโกสติน
อืม อืม
นี่คือชื่อทางเคมีเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดในแง่ของสารที่เป็นพิษเนี่ยเราก็คือสารแทนนิน นะครับสารแทนนินเนี่ยมันแค่สารคล้ายๆยาง
อืม
มันจะดูอยู่ตรงชุดเนื้อเปลือกด้านนอก
ค่ะ
ครับ
เวลาเราดูเปลือกมังคุดมันจะมีตัวที่เป็นยางเยิ้มๆนั่นคือตัว
อาอา
อ๋อนั่นคือเป็นพิษใช่
ส่วนที่เป็นแทนนิน
อา
ไหม
ทานไม่ได้
อา
ถ้าเกิดเราทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะไปค้างอยู่ที่ตับนะ
อืม
อา
ครับเป็นพิษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปซื้อน้ำมังคุดที่เขาเอาลูกทั้งลูกไปปั่นเลยเนี่ยมีความเป็นอันตรายหนึ่ง
ว้าย
อาจจะเกิดจากสารเคมีตกค้างที่เขาใช้
ค่ะ
ใช่
สองเกิดจากสารแทนนินที่เขาไม่ได้สกัดออก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดี
อืม เพราะบางทีคนขายเขาก็ไม่ทราบไงเขาก็คิดว่ามันดีก็
ถูกต้องครับ
ใช่
ปั่นปั่นปั่นไปแล้วคนซื้อก็ไม่ทราบเหมือนกันก็สรุปก็กินทั้งพิษทั้งนั่น
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ใช่
เข้าไปหมดเลย
ก็รู้แต่ไม่ได้ลึกอะไรมาก
ถูกต้องครับ ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราสกัดถามว่าสกัดง่ายไหมเราตัวเปลือกมาเสร็จเพื่อมั่นใจว่าไม่มีสารตกค้าง
อืม ค่ะ
สองเพื่อมั่นใจว่าไอ้แทนนินไม่ได้มาด้วย
ครับ
เราคว้านเฉพาะเนื้อเปลือกด้านใน
ควานเฉพาะเนื้อเปลือกด้านในอ่ะเดี๋ยวผมขอนึกภาพก่อนนะ
อ๋อเฉพาะส่วน
เปลือกมันจะมีส่วนที่
ตอบปอกเปลือกออกอ่า
ม่วงเข้มๆกับม่วงอ่อนๆที่ติดกับเนื้อ
อืม โอเค
เราเอาเฉพาะเนื้อม่วงอ่อน
อืม
โอเคอ๋อ
ๆด้านใน
โอเค
นะเหมือนกับ
อ๋อ
อะไรเนี่ยเหมือนกับไอ้แตงโมนะเราเอาเฉพาะเนื้อเปลือกเขียวๆ
พอเห็นภาพแล้ว
อ่าเขียว
อ่อนๆ
มี
อ่อน
ไอ้เขียวเข้มๆไม่เอา
ไม่ถึงผิว
ไม่ถึงผิวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาเฉพาะเนื้อเปลือกด้านในที่เป็นม่วงอ่อนๆนะครับเสร็จแล้วมาทำการตากแห้งโดยใช้เครื่องอบไม่ใช่ไปวางตามพื้นนะ
ครับ
อ๋อ
ไม่ได้ใส่กระด้ง
วางตามพื้นเหมือนโอท็อป
อาจารย์ไม่ได้
แดด
เดี๋ยวหนูมาเหยียบแมงสาบมาเหยียบไม่ใช่
<laughs> ไม่ได้ใส่กระด้งวางหลังคาบ้านนะอาจารย์นะโอเค
อย่างนั้นนะครับ
ไม่ใช่ตากปลานะคะ
เราไปอบเข้าเครื่องอบนะครับเข้าเครื่องอบเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ ได้
เป็นเรื่องเป็นราว
ต้องมาทำการบดให้เป็นชิ้นเล็ก
ค่ะ
อืม
บดเป็นชิ้นเล็กเพื่อที่จะให้สกัดได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดให้ได้เนื้อสารมากที่สุดนะครับต้องมีผ่านการสกัดประมาณ 4-5 รอบเพื่อที่จะให้มันเข้มข้นพอ
ครับ ครับ
จากสารสกัด1 กิโลที่เราได้มาเนี่ยต้องใช้เปลือกแห้งที่เปลือกแห้งก็คือเฉพาะเนื้อเปลือกด้านในนะครับประมาณ400 กิโลนะ
โอ้โห
โหอาจารย์
ไม่ใช่ง่ายนะครับ
เรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องกว่าจะได้1กิโลมาจากเปลือกแห้ง400กิโลแต่เปลือกแห้งนี่คือเฉพาะเนื้อเปลือกด้านในนะ
ครับ
และเป็นเปลือกแห้งนะ
อืม
ก็คิดแล้วกันว่าถ้าเป็นเปลือกปกติที่เป็นเปลือกเปียกๆมันจะกี่
มันจะกี่ลูก
เปียกๆอ่า
กิโล มันมากกว่า400กิโลแน่นอนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่กระบวนการง่ายเลยในการที่จะสกัด
ใช่ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นพอเราสกัดได้มาพูดถึงคุณประโยชน์ก่อน
อ่า
งานวิจัยบอกว่าสารสกัดไอแซนโทนที่ว่าเนี่ย
ครับผม
นะครับมันมีฤทธิ์ในเชิงทางยาแต่ไม่ได้บอกว่าบอกรักษานะมันมีฤทธิ์จากการทดสอบก็คือ 1 เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงมาก
โอเค อันนี้สำคัญ
สำคัญนะครับ
อืม
ลดถ้าพูดถึงในแง่ของสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยช่วยในแง่การชะลอวัยได้ลดผลของโรคบางชนิดได้นะครับแล้วก็
ครับ อา
มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบที่ดีมาก
อืม
นะครับผมพัฒนาผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งยังไม่ได้เอาเข้าแต่ขอเล่าเป็นงานวิจัยก็คือว่าเอาสารสกัดเปลือกมังคุดเนี่ยไปทำเป็นแผ่นรักษาแผล
ครับได้ครับ
อ๋อ
ซึ่งทดลองใช้โรงพยาบาลมา10โรงพยาบาลแล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วสามารถใช้งานได้ดีดีกว่าของต่างประเทศ
คือมันแก้อักเสบเนี่ยเหรอครับ
แก้อักเสบแล้วทำให้ฆ่าเชื้อโรค
คือปกติแล้วเวลาแก้อักเสบผมมากินแบบ
ครับ
antibiotic เงี้ยนะอาจารย์ถูกไหม
ถูกต้องครับสมัยโบราณเนี่ยเขาเอาเปลือกไปป่นแล้วก็ทานแก้ท้องร่วง
อ้าวเหรอครับ
อ๋อ
สมัยโบราณนะ
ค่ะ
อา
แต่ว่าอย่างที่บอกคือสมัยโบราณเขาไม่ทราบว่ามันมีพิษอยู่ แต่ก็ทานมันคือในตัวเปลือกมันก็มีประโยชน์แต่ว่า
อืม อืม
เราก็รู้แล้วว่าตอนนี้มัน
มันไม่เพียว
ไม่เพียวพอถ้าเกิดเราใช้ก็ใช้ได้นะครับ
โอเคต่อครับ
งั้นถ้ามองในแง่ของ ฤทธิ์ในแง่ของการต้านการอักเสบเนี่ยการอักเสบเนี่ยเป็นกระบวนการทั่วไปของการหายของร่างกายของแผล ร่างกายเราเกิดแผลขึ้นเนี่ยสมมุติไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอก
ครับ ครับผม
มันต้องผ่านกระบวนการอักเสบก่อน
ครับ
แต่บางโรคเนี่ยหรืออย่างเช่นเคยสังเกตไหมว่าโบราณเขาบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นแผลห้ามไปเกาบ่อย
อา
อา
เกาบ่อยแล้วเกิดอะไรขึ้น
มันจะอักเสบ
มันจะเกิดการแบ่งตัวที่ผิดปกติแผลปกติอาจจะเป็นแผลนูน
อ๋อ
แกเกามากไปเป็นแผลหลายๆครั้ง
ใช่
กลายเป็นเนื้องอก เกามากไปอีกกลายเป็นมะเร็ง ไอ้ที่เห็นข้างนอกไม่เป็นไร ถ้าไอ้ภายในล่ะสมมติคุณทานอาหาร
อาๆๆๆ
เหนียวเหนียวหนืดหนืดไม่ค่อยถ่าย แล้วก็คนท้องผูกมากๆจะมีปัญหา บางครั้งเนี่ยสารอาหารที่เรากินเข้าไปมันหมักหมม
ครับ
กลายเป็นกรดกลายเป็นนู่นกลายเป็นนี่ไปกัดลำไส้
อืม
พอกัดลำไส้ไอ้เยื่อบุลำไส้มันอ่อนบางลงเกิดอะไรขึ้นฮะพอมันบางปุ๊บก็เป็นแผลพอเป็นแผลปุ๊บถ้าเป็นทีเดียวมันก็ไม่เป็นไร
ค่ะ อา ค่ะ
ถ้าคนนิสัยไม่เปลี่ยนนิสัยการกินเลย
อืม
อืม
ไอ้ที่เป็นแผล นิดๆไม่บ่อยกลายเป็นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจากเดิมที่ไม่เป็นแผลเรื้อรังมัน
อืม
อืม
กลายเป็นแผลเรื้อรัง
ค่ะ
จากแผลเรื้อรังอาจจะกลายเป็นเนื้องอก
โอ้
อาจจะกลายเป็นมะเร็ง
เอาเสียจนได้อะเนาะ
อืม
นั่นคือต้นเหตุหลักเลยของการเป็นมะเร็งลำไส้ฮะ
ครับผมครับ
การกินอาหารปกติคือเรียกนืดไม่ค่อยถ่าย
อืม
แล้วก็อาหารซ้ำๆนั่นคือต้นสาเหตุหลักเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าร่างกายเราไม่มีกระบวนการอักเสบซึ่งเป็นกระบวนการปกติในการที่จะซ่อมแซมตัวเอง
อืม ครับ
แต่การอักเสบเรื้อรังอาจจะเกิดจากที่ผมบอกไปตะกี้หรืออาจจะเกิดจากโรคบางชนิดอย่างเช่นโรคมะเร็ง
ค่ะ
ครับแน่นอน
พวกนี้จะก่อให้เกิดสารเคมีที่ถูกปล่อยออกมาจากเซลล์ที่บาดเจ็บเพื่อที่ไปกระตุ้นร่างกายบอกว่าเฮ้ยฉันบาดเจ็บนะเธอต้องมาช่วยฉัน
ครับ
เออๆๆ
งั้นการอักเสบบางอย่างเนี่ยมันสามารถถูกลด การอักเสบเรื้อรังที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะลดทอนได้
ค่ะ
โดยการใช้สารตัวนี้นะครับ
ก็คือในการบรรเทาไม่ใช่รักษา
มันจะบรรเทาลดผลลง
อืม
ไม่ใช่หมายว่าไปเรามีการอักเสบตรงไหนสักแห่งแล้วไปช่วยทำให้ตรงนั้นหายเร็วขึ้นแบบผิดปกติก็อาจจะไม่ใช่แต่ว่าไปช่วยลดผลของการอักเสบนี้ลง
อืม
งั้นการอักเสบที่มันรุนแรงเนี่ยมันจะลดลงแล้วทำให้ อาจจะมีส่วนทำให้หายเร็วขึ้น
อื
นะครับนี่คือจากงานวิจัยนะครับ
ม ครับโอเค
ค่ะ
แล้วก็มันมีเรื่องของอย่างเช่น ลดการเติบโตของเนื้องอกนะเป็น anti tumor property เพราะว่ามันก็มีรายงานวิจัยว่า เนื้องอกเนี่ยมันจะโตได้ก็ต่อเมื่อมันต้องมีการสร้างหลอดเลือด
อ่า
นะสารพวกนี้หรือเหมือนกับเห็ดบางชนิด
ครับ
นะก็จะมีฤทธิ์ในการเขาเรียกว่าลดการเกิดของหลอดเลือด
ค่ะ
ชื่อฝรั่งพูดเพราะๆหน่อยก็คือ anti angiogenesis
โอเคดูยากเชียวอาจารย์
นะครับ ดูยากแต่ว่าจริงๆคือลดการสร้างหลอดเลือดแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยโอกาสที่ไอตัวหลอดเลือดจะสร้างมันก็ลดลงเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนื้องอกแทนที่จะโตมันก็จะฝ่อลง
ครับ
อันนี้เราไม่พูดถึงกรณีที่เป็นมะเร็งแล้วนะ
อ๋อหมายความว่าเราไปสกัดกั้นมันไม่ให้มันโต
มะเร็งจะ ถูกต้องไม่ให้มันโต
ไม่ให้เป็นมากกว่าเดิม
คืออาจารย์ก็บอกว่าเนื้องอกเนี่ยมันจะโตได้มันต้องมีเส้นเลือดไปเลี้ยงมันให้มันโต
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อืม
แต่อันเนี้ยมันมีผลวิจัยบอกว่าไปสกัดไม่ให้
ไปช่วยลด
โอเคลด
โอกาสการเติบโตของหลอดเลือด
มันก็จะฝ่อเหรออาจารย์
มันจะฝ่อลง
ตัดกำลังมันซะ
อ่าโอเคตัดกำลัง
แต่ไม่ได้ว่าจะ 100% นะคือมันเป็นงานวิจัยนะต้องเข้าใจนะครับ
อ่าอ่าโอเคโอเค อันนี้เราเล่า reference ให้ฟังก่อน
มันเป็น มันจะเป็น factor หลายๆอย่างซึ่งการกินอะไรพวกนั้นด้วยนะครับ
ได้ครับ
ค่ะ
มันมีเรื่องของอย่างเช่นส่วนผสมที่ 2
อ่า
อืม
นอกจากตัวเปลือกละ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตัวเปลือกอย่างที่ผมบอกไปตะกี้1กิโลสกัดได้จาก เปลือกแห้งประมาณ400กิโล
อาจารย์เดี๋ยวก่อน
นะ
พออาจารย์บอกว่ามีเปลือกเนี่ยเดี๋ยวผมต้องขอชิมนะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเวลาเรากินเนื้อมังคุดเนี่ยแล้วมันติดเปลือกนิดนึงเรายัง
ได้
มันโอ้
แขยงเลยนะ
มันแย่
มันแบบมันกลิ่นมันไม่โอเคอะ
มันแย่อาจารย์บอกตรง
เดี๋ยวเราพูดถึงรส
เปิด
อ่าได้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 
ทีหลัง เราพูดถึงรสทีหลัง
ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยในขวดนี้นะผมต้องบอกกันว่าเรามีตัวเปลือกสกัดที่ว่าตะกี้
ต้องรีบดักก่อน
ค่ะ
200 มิลลิกรัม
ครับ
อืม
200 มิลลิกรัม
โอเค200
นะครับ 200
200 มิลเยอะนะ
มิลลิกรัม
มิลลิกรัมไม่น้อยนะครับ
เยอะ
เยอะเยอะ
แล้วก็ถ้าเกิดเทียบเท่าก็คือประมาณ ผลไม้เนื้อเปลือกนะเฉพาะเนื้อเปลือกที่เราคว้านแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
80 กรัม
ครับ
ตัวเนื้อเปลือก80 กรัม 200 มิลลิกรัมเนี่ยเท่ากับเนื้อเปลือก80
ครับ
กรัมนะครับ ส่วนผสมที่2ก็คือตัวมะเม่า มะเม่าหลายท่านอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อน
หนูนี่คนนึงเลยยังไม่รู้มะเม่าคืออะไร
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการผมถามอาจารย์ว่าเอออาจารย์มะเม่าเนี่ยผมไปอยู่ตรงไหนมาหรือเปล่าทำไมผมไม่เคยได้ยิน
ขออนุญาต ครับ นะครับ
เออมะเม่า
อ่ากล้องซูมมาหน่อยให้ดูหน้าตามะเม่าหน่อยเป็นยังไง
มะเม่า
ผลจริงหมดหน้าไปแล้วฮะเลยไม่มี
นี่
<laughs> หน้าตาจะเป็นพวงพวงนะฮะเป็นเม็ดประมาณถั่วเขียวใหญ่กว่าถั่วเขียวหน่อยหนึ่งนะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ผลเนี่ยถ้าเกิดยังไม่สุกก็จะออกเป็นสีเขียวๆ
มันมีทั้งแดงทั้งดำอย่างเงี้ยอาจารย์
แล้วก็เป็นเริ่มแดงแล้วก็เริ่มเข้มขึ้นกลายเป็นสีม่วง
ม่วงคล้ำ
แล้วก็กลายเป็นสีดำใน
ค่ะ
โอเค
ที่สุดนะครับจริงๆแล้วผลไม้ตัวนี้นะฮะในชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่าไทยบลูเบอรี่
ครับ ไทยบลูเบอรี่
นะมันเป็นบลูเบอรี่ชนิดหนึ่ง
ไทยบลูเบอรี่
นะครับเป็นบลูเบอรี่ชนิดหนึ่ง
ก็คือชื่อฝรั่งเขาเนี่ยคือเขาให้นิยามว่าเป็นบลูเบอรี่พันธุ์ไทย
ครับ ถูกต้องครับ
โอเค
อ๋อที่บ้านเรามีบลูเบอรี่ด้วย
แต่ชื่อ
ไฮ
อ่ะ
ใช่ครับ
โซ
ถ้าเป็นชื่อไทยเนี่ยก็ชื่อมะเม่า
<laughs>
มะเมา
หมากเม่าเม่าหลวงจะมีหลายชื่อแล้วแต่ท้องถิ่น
ครับ
จะมีมากตามอีสานแถวยโสธรแถวกาฬสินธุ์นะครับ
เหมือนเคยกินเลยอ่ะ
อาจจะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่เลยนะแล้วก็โตมาก็เป็นพวงระย้าเลยนะครับเวลาทานเนี่ย
จริงๆนะเหมือนเคย เปรี้ยวๆหน่อยใช่ไหมคะ
เล็กๆหน่อยจะใช่ออกหวานแล้วพอเข้มๆแก่ๆจะกลายเป็นออกรสเปรี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย
อ่าน ค่ะ
ข้อดีของตัวมะเม่าก่อนก็คือว่าจะมีสารพอมันเปลี่ยนเป็นสีดำปุ๊บเนี่ยนะฮะมันจะมีสารแอนโทไซยานิน
แอนโทไซยานิน
ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงนะ
ทำอะไรโอเค
ค่ะ
ครับเป็นสารที่ช่วยบำรุงหัวใจนะครับ
ว้าว
แล้วก็ความเฟื่อนของมันมันจะมีรสเฟื่อนที่เปลือกนะครับไอตัวเฟื่อนที่เปลือกเนี่ยมันจะเป็นสารเขาเรียกว่าสารไบโอฟลาโวนอยด์
ค่ะ
นะครับสารไบโอฟลาโวนอยด์เนี่ยช่วยลดการเปราะบางของตัวหลอดเลือด
อ๋
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วยบำรุงเลือดระบบไหลเวียนเลือด
อ
มันทำให้ดูเด็กด้วยไหมอาจารย์
นะครับ อันนั้นสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วย
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือเรื่องของเลือด
นะครับแล้วก็ ถูกต้องครับ
โอเค
แล้วก็ไอ้ตัวหนึ่งความเปรี้ยว
อืม
ความเปรี้ยวเนี่ยมันต้องมาจากกรด
yes
ค่ะ
สารที่เป็นเปรี้ยวทุกชนิดมาจากกรดทั้งนั้นนะครับ
ครับ
กรดของตัวนี้เนี่ย ส่วนประกอบหลักของตัวกรดเป็นกรด amino acid
อืม
กรด amino acid คืออะไร
อืม
มันจะเป็นกรด amino acid เป็นกรดที่มันเป็นโมเลกุลเล็กๆที่เมื่อนำมาต่อกันโดยร่างกายเราจะกลายเป็นโปรตีน
อ๋อ
จะกลายเป็นเอนไซม์
อ๋อ
ซึ่งใช้ในการนะอย่างเช่นคอลลาเจนก็เหมือนกันมาจาก
อืม
ค่ะ
ใช่
ถ้าเกิดเราเอาคอลลาเจนมาแยกย่อยเนี่ยจะกลายเป็นกรด amino acid นะครับเหมือนตัวนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นในธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
มะเม่าเป็นผลไม้ที่มีกรด amino acid มากที่สุดนะฮะ ในธรรมชาติมี
ว้าว
22 ชนิด
ค่ะ
มะเม่ามีถึง 18 ชนิด
โอ
ก็คือ
้
มากกว่าสับปะรด
ชนิดเดียวโอเคก็เกือบ
มากกว่าทั่วๆไป
แต่ว่าบ้านเราไม่
ครับผม
ครบแล้ว
ค่อยรู้จักกันนะคะว่ามันคือ
ถูกต้องไม่รู้จักงั้นทานชนิดเดียว
ถ้าไม่บอกว่ากาฬสินธุ์หนูก็ไม่รู้หนูเคยกินไปแล้ว
ไม่หนองคายหนู
<laughs> เต็มเลย
ขึ้นตามภูเขาเนี่ย
ใช่
ใช่มันเป็นแบบ
ครับ
มีหนามไม่จำไม่ได้แล้วเด็กเด็กแต่อร่อยแต่อร่อย
ไม่มีหนามไม่มีหนาม ครับคือตอนนี้เนี่ยอเมริกาฮิตมากนะมากว้านซื้อเนี่ยผมให้ลูกน้องไปเก็บมาปรากฏว่าฝรั่งมากว้านซื้อเขาไปทำน้ำส่งอเมริกา
อืม อื
นะตอนนี้กำลังฮิตมากเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือมันบำรุงระบบเลือด
ม
บำรุงพอทานระบบเลือดดีเนี่ยคือพอเราทานอะไรเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะดูดซึมที่ลำไส้ก่อน
อืม
นะฮะแน่นอนกระเพาะก่อนแล้วก็ลำไส้นะครับพอลำไส้ดูดซึมปุ๊บเนี่ยลำไส้พอดูดซึมแล้วเลือดไหลเวียนดีปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
ลำไส้ทำงานได้ดี
ครับ
ข้อดีต่อมาก็คืออะไรระบบบีบตัวของลำไส้ก็จะดีขึ้น
อืม
ทานปุ๊บถ่ายดี
ครับ
ระบบขับถ่ายจะดีนะ
ว้าว เริ่มตรงนี้แหละ
คนท้องผูกจะดีขึ้นแต่ไม่มีฤทธิ์เป็นยาเหมือนกับแทมารินตะกี้ก็คือ
ครับ
<laughs> ไม่มีฤทธิ์เป็นยาถ่ายถ้าแทมารินเนี่ยมีฤทธิ์เป็นยาถ่ายตัวนี้ไม่ใช่
เออ มะขามนะมะขาม
นะตัวนี้จะช่วยในแง่ของการบีบตัวของลำไส้ทำงานให้ดีขึ้นนะ
อาอาจารย์ครับทีนี้พอ2อย่างวัตถุดิบมันมาเจอกัน
ครับ
เรามีความรู้สึกว่าเออหนึ่งมันเป็นทั้งกึ่งยา
ครับ
มันเป็น herb หรือเป็นของมีประโยชน์
ครับ
มันควรจะทานมากน้อยยังไง
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นว่าผมมองเป็นผลไม้ผมทานเพื่อสดชื่นไหมหรือผมทานเพื่อให้มันอร่อยหรือเปล่า
ครับ ครับ
หรือทานเพื่อรักษามันควรจะทานยังไงให้มันเป็น the best ของมัน
คืองี้ผมต้องขอเน้นก่อนว่า
เดี๋ยวขอชิมไปด้วยเลยได้ไหมครับระหว่างที่
บางครั้ง เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอเค
จะชิมอย่างเดียวเลยเนี่ย
โอเค แก้วไหนดีฮะ
มาค่ะเอากันนี้ก็ได้ค่ะ
มา
ขออนุญาตลินให้
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนแล้วบอกรสว่าผมมันเป็นไงบ้างนะฮะ
อาจาร ย์บอกว่ามันมีเปลือกด้วยแต่ผมมาดูน้ำนะคุณผู้ชมแก้วเราก็แก้วจอยคอยก็แก้วใสกิ้ง
นี่สีสวยมากเลย
สีดีนะฮะ
ครับ
ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชม
อือหือ
หนูตอนพี่ทานหนูก็พูดไปด้วยสิจะได้ไม่เงียบ
หอมหอมหอมไม่คือจังหวะจะชิมพร้อมกันไง
ทานพร้อมกัน อร่อย
หอมค่ะแล้วก็เป็นแบบ เปรี้ยวๆหน่อยนิดๆทานง่าย
อ่า
อาจารย์รสดีครับรสดีมาก
ค่ะอร่อย เปรี้ยวแล้วก็กลิ่นหอม
หอมหอมนี่มาจากมะเม่า
หอมมะเม่า
ครับ
กลิ่นนี้เลยชัวร์
มีเฝื่อนไหม
ที่บ้านเรียกว่าต้นเล็บแมวมั้ง
นิดนึงนะ
เฝื่อนติดลิ้นนิดนึงเฝื่อนมาจากเปลือก
เฟื่อนติดลิ้นตรงปลายลิ้น
เฝื่อนนี้มาจากสารสกัดเปลือก นะครับ
แต่ไม่ได้เฟื่อนจนสากนะ
ใช่เฝื่อนนิดนึง
มันทานง่ายคุณผู้ชมค่ะ
ครับแล้วก็
ง่ายแล้วก็หวาน
รสหวาน
เนี่ยดูลักษณะสี
นะครับมาจากตัวเนื้อ เราเอาเนื้อมังคุดนะฮะ ไปทำการย่อยเพราะเนื้อมังคุดประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนใหญ่เราไปย่อยก่อนให้เป็นโมเลกุลเล็กลงเสร็จแล้วผสมเพราะฉะนั้นมันจะได้ความหวานมาจากตัวเนื้อ
ครับ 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 อืม
แล้วก็ใส่ฟรุกโตสนิดนึงเพื่อเพิ่มระดับความหวานให้มันคงที่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเฟื่อนมาจากตัวเปลือก
ค่ะ
สองก็คือความหวานมาจากตัวเนื้อแต่ว่าพอเราผสมเสร็จแล้วเราเอามากรองเพื่อที่จะเอาไอ้ส่วนที่เป็นข้นๆออกนะครับสามก็คือในส่วนที่เป็นความรสเปรี้ยวเนี่ยมาจากตัวมะเม่า
ครับ
แล้วก็ความหอม
ทีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่มีคุณไผ่เป็นฟันเฟืองให้จอยแอนคอยได้มาเจอกับดร.โจด้วยถูกไหมฮะก่อนที่จะหมดเวลาเดี๋ยวให้คุณไผ่ฝาก
ครับ ครับ ครับ
ดร.โจด้วยคนละนิดหนึ่งเชิญครับ
ฮะก็คือ
ครับ
ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยนะฮะแล้วก็การตลาดมันต้องควบคู่กันไปอยู่แล้วนะครับทีนี้สำหรับผู้บริโภคหรือว่านักธุรกิจท่านใดนะฮะยังไงเรามีโอกาสเนี่ยได้เจอกันอยู่แล้วเพราะว่าทางเราเนี่ยยินดีที่จะลงนะครับไปช่วยในแง่ของการบรรยายหรือในแง่ของการพูดในเรื่องของการตลาดให้กับทั้งผู้บริโภคแล้วก็นักธุรกิจได้มีความเข้าใจทั่วราชอาณาจักรอยู่แล้วแต่ว่ายังไงเดี๋ยวเราจะ
ครับ
ติดตามข่าวคราวนะครับผมกัน ในลำดับต่อไปนะครับ
ครับเชิญดร.สักนิดหนึ่งครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วก็คืออยากจะฝากให้ท่านผู้บริโภคนะฮะ สมาชิก Joy and Coin ทุกท่านนะฮะได้มีโอกาสได้ทดลองชิมดูนะครับ
ครับ
เป็นน้ำผลไม้ที่หนึ่งดื่มง่ายนะครับราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพของท่านจริงๆถูกต้องจับต้องได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ราคาจับต้องได้ใช่ไหมอาจารย์บอกก่อน โอเค
ประโยชน์จะได้จากตัวสารสกัดจากเปลือกซึ่งมีอยู่จริงๆ
ครับ
นะครับแล้วก็จากตัวมะเม่าซึ่งช่วยเรื่องระบบเลือดระบบการขับถ่ายนะครับจะทำให้หนึ่งทานเข้าไปเนี่ยขับถ่ายดีสองเห็นได้ชัดก็คือว่าจะไม่ค่อยปวดหัว
ครับ
เพราะระบบไหลเวียนเลือดดีนะครับนอกเหนือในแง่ของสาร
ค่ะ
ลดการอักเสบเนี่ยมันเป็นผลระยะยาว
อืม
ซึ่งบางครั้งดูยาก
ค่ะ
ถ้าทานต่อเนื่องเป็นเดือนเนี่ยคนที่ผิวไม่ดีจะผิวดีขึ้นนะเป็นโรคผิวหนังอะไรก็จะช่วยได้สิวจะไม่ค่อยมี
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับลดการอักเสบนะครับ
ได้หาซื้อได้ไหนจ้าเจนนี่
คุณผู้ชมค่ะอย่าลืมค่ะสนใจหาซื้อได้ที่จอยมาร์ทของเราทุกสาขานะคะหรือว่าโทรหาเราที่
ครับ
0868835858 ค่ะ
และครั้งหน้านะครับแขกรับเชิญจะเป็นใครจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนะครับต้องให้คุณผู้ชมคอยติดตามในรายการท้าลองท้ารวยนะครับวันนี้ผมและแขกรับเชิญทั้งสองท่านรวมถึงน้องเจนนี่ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ